สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ลงสนามอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงสรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกของอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมัน และในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยนะครับ ว่าแต่ละทีมนั้นอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกซานเฟร่ฮิโรชิมาชนะคอนโซเล่ซัปเปาโล 5-1 ผลฟุตบอลไทยลีก การท่าเรือ FC ชนะหนองบัวพิชยะ FC 2-1 และ BG ปทุมยูไนเต็ดชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ด 1-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 แบงคอกยูไนเต็ด 15 นัด 30 แต้ม 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 11 นัด 27 แต้ม 3 การท่าเรือ FC 14 นัด 26 แต้ม 4 BG ปทุม 14 นัด 25 แต้ม 5 ประจวบ 15 นัด 24 แต้ม 6 สุโขทัย 15 นัด 21 แต้ม 7 นครราชสีมา 14 นัด 21 แต้ม 8 เมืองทอง 12 นัด 20 แต้ม 9 ราชบุรี 14 นัด 19 แต้ม 10 อุทัยธานี 14 นัด 19 แต้ม 11 ลำพูนวอริเออร์ 14 นัด 17 แต้ม 12 ระยอง 15 นัด 16 แต้ม 13 หนองบัวพิชยะ 15 นัด 15 แต้ม 14 เชียงรายยูไนเต็ด 13 นัด 11 แต้ม 15 ขอนแก่นยูไนเต็ด 15 นัด 7 แต้ม และอันดับที่ 16 นครปฐม 14 นัด 6 แต้ม <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะสมุทรปราการซิตี้ 2-1 บางกอก FC ชนะพัทยายูไนเต็ด 1-0 ชลบุรี FC ชนะตราด FC 1-0 และอยุธยายูไนเต็ดพ่ายพลังการ FC 1-2 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เชลซีชนะแอสตันวิลล่า 3-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน 4-0 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เสมอฟูแล่ม 1-1 และลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับ 1 ลิเวอร์พูล 13 นัด 34 แต้ม 2 อาร์เซนอล 13 นัด 25 แต้ม 3 เชลซี 13 นัด 25 แต้ม 4 ไบรตัน 13 นัด 23 แต้ม 5 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 13 นัด 23 แต้ม 6 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 13 นัด 22 แต้ม 7 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 13 นัด 20 แต้ม 8 เบรนท์ฟอร์ด 13 นัด 20 แต้ม 9 แมนยู 13 นัด 19 แต้ม 10 ฟูแล่ม 13 นัด 19 แต้ม 11 นิวคาสเซิล 13 นัด 19 แต้ม 12 แอสตันวิลล่า 13 นัด 19 แต้ม 13 บอร์นมัธ 13 นัด 18 แต้ม 14 เวสต์แฮม 13 นัด 15 แต้ม 15 เอเวอร์ตัน 13 นัด 11 แต้ม 16 เลสเตอร์ 13 นัด 10 แต้ม 17 คริสตัลพาเลซ 13 นัด 9 แต้ม 18 วูฟแฮมตัน 13 นัด 9 แต้ม 19 อิปสวิช 13 นัด 9 แต้ม และอันดับที่ 20 เซาท์แฮมป์ตัน 13 นัด 5 แต้ม ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ไมนซ์ชนะฮอฟเฟนไฮม์2-0 และไฮเดนไฮม์พ่ายไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต0-4 สรุปตารางคะแนนในส่วนบุนเดสลีกาเยอรมัน อันดับ 1 บาเยิร์นมิวนิก 12 นัด 30 แต้ม 2 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 12 นัด 26 แต้ม 3 เลเวอร์คูเซ่น 12 นัด 23 แต้ม 4 อาร์บีไลป์ซิก 12 นัด 21 แต้ม 5 ดอร์ทมุนด์ 12 นัด 20 แต้ม 6 ไฟบวก 12 นัด 20 แต้ม 7 ไมนซ์ครับ 12 นัด 19 แต้ม 8 โวล์ฟบวก 12 นัด 18 แต้ม 9 สตุตการ์ด 12 นัด 17 แต้ม 10 กัตบัก 12 นัด 17 แต้ม 11 ยูเนียนเบอร์ลิน 12 นัด 16 แต้ม 12 แวร์เดอร์เบรเมน 12 นัด 16 แต้ม 13 เอาบวก 12 นัด 15 แต้ม 14 ฮอฟเฟนไฮม์ 12 นัด 12 แต้ม 15 ซังเปาลี 12 นัด 11 แต้ม 16 ไฮเดนไฮม์ 12 นัด 10 แต้ม 17 โฮเทนคิว 12 นัด 5 แต้ม และอันดับที่ 18 โบคุม 12 นัด 2 แต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลี อูดิเนเซ่พ่ายเจนัว 0-2 โตริโนพ่ายนาโปลี 0-1 ปาม่าชนะลาซิโอ 3-1 คู่ระหว่างฟิออเรนติน่ากับอินเตอร์มิลานเลื่อนการแข่งขันนะครับ และเลเช่เสมอยูเวนตุส 1-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส มองเปริเย่เสมอลิว 2-2 โอลิมปิกลียงชนะนีส 4-1 ตูลูสชนะโอแซ 2-0 เลออาร์พ่ายองเช่ 0-1 และโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะโมนาโก 2-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับ 1 ปารีสแซงต์แชร์กแมง 13 นัด 33 แต้ม 2 มาร์เซย์ 13 นัด 26 แต้ม 3 โมนาโก 13 นัด 26 แต้ม 4 ลิว 13 นัด 26 ขอประทานให้ครับ 23 แต้ม 5 ลียง 13 นัด 22 แต้ม 6 นีส 13 นัด 20 แต้ม 7 ลอง 13 นัด 20 แต้ม 8 โอเซ 13 นัด 19 แต้ม 9 แรง 13 นัด 18 แต้ม 10 ตูลูส 13 นัด 18 แต้ม 11 แบส 13 นัด 16 แต้ม 12 แลน 13 นัด 14 แต้ม 13 สตาร์บุก 13 นัด 13 แต้ม 14 องเช่ 13 นัด 13 แต้ม 15 แซงเอเตียน 13 นัด 13 แต้ม 16 เลออาฟ 13 นัด 12 แต้ม 17 น้อง 13 นัด 11 แต้ม และอันดับที่ 18 มงปริเย่ 13 นัด 8 แต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน บียาร์เรอัลเสมอชิโรนา2-2 เรอัลมาดริดชนะเกตาเฟ่ 2-0 ราโยบายกาโน่พ่ายแอตเลติกบิลเบา 1-2 และเรอัลโซซิดัดชนะเรอัลเบติส 2-0 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทักพ่าย PSV ไอโอเฟน2-5 เอแซอักมาชนะเฮริเคิล1-0 ทเวนเต้ชนะโกเฮดอีเกิล3-2 และ NEC ไนมาเกนพ่ายอาแจกอัมสเตอร์ดัม1-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ดาร์บี้เคาน์ตี้พ่ายเชฟฟิลด์เวนเดย์1-2 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ปีซ่าเสมอโคเซนซ่า2-2 ปาเลโมชนะสเปเซีย2-0 โฟซิโนเน่ชนะเซียนา3-2 และซาแลนิตาน่าชนะ คาราเซ่4-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน คาสคูพ่ายฮัมบูร์ก1-3 เนิร์นแบกเสมอดุสเซลดอร์ฟ2-2 และอูมเสมอกันด้านกอยเทอร์เฟิร์ส1-1 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเซนต์จอห์นสโตนพ่ายกลาสโกเรนเจอร์0-1 และฮาร์ตออฟมิดโลเธียนเสมออาบดีน1-1 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน คาสเตลอนชนะมาลาก้า2-0 เอเดนเซ่เสมอราซิ่งฟอร์โรส0-0 เลมันเต้ชนะปูกอส3-1 และสปอร์ติ้งคีกอนชนะกอร์โดบา2-0 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกเดนมาร์ก ลิงบี้พ่ายซอนเดอร์ยีเค0-2 วีบอกพ่ายเรนดอส1-2 เวลเล่พ่ายมิเทแลนด์0-3 และซิงเคบอกเสมออาฮุน1-1 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีลิเชสเปอร์ชนะเคเซริสเปอร์3-0 และกาตาสลายเสมออียุปสเปอร์2-2 ผลฟุตบอลอิตาเลียนของนอร์เวย์ฮาคามพ่าย FK ขอประทานไว้ KFUM 0-2 โบโดกิมชนะลิสตอม5-2 ชาร์ปสบ็อกชนะทอมโซ่2-1 คริสเตียนซุนพ่ายโรเซนบอก0-4 สตอมกอตเซตชนะโมน1-0 ซานเดยอสพ่ายเฟรดิกสตัด0-1 อัลเกซุนชนะออส2-1 และบานเสมอไวกิ้ง1-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปนะครับผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 1 ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับรวมถึงสรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกเอิงฝรั่งเศสให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ